รายงานเรื่องโขนและประเภทของโขน จัดทำโดย นายณัฐวุฒิ ศรีอ้วน และนางสาวทิพรส สายสินลำ โขน เป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตามหลักฐานจากจดหมายเหตุของลาโรแบร์ ราชทูตฝรั่งเศส สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้กล่าวถึงการเล่นโขนว่า เป็นการเต้นออกท่าทางเข้ากับเสียงซอและเครื่องดนตรีอื่น ๆ ผู้เต้นสวมใส่หน้ากากและถืออาวุธ การแต่งกายของโขนมีดังภาพต่อไปนี้ ตัวพระ ตัวนาง ตัวลิง และตัวยักษ์ วงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงโขน ได้แก่ วงปี่พาทย์ ซึ่งประกอบไปด้วย ปี่ ระนาด ฆ้อง กลอง ตะโพน บางสมัยจัดเป็นวงเครื่องห้า ตามแต่ฐานะของผู้เป็นเจ้าของงาน ประเภทของโขน โขนแบ่งได้ห้าประเภทดังนี้ 1. โขนกลางแปลง 2. โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราว 3. โขนหน้าจอ 4. โขนโรงใน และ 5. โขนฉาก 1. โขนกลางแปลง เป็นการแสดงโขนกลางแจ้งบนพื้นดินหรือสนามหญ้า สันนิษฐานว่าเป็นการแสดงโขนประเภทแรก จัดแสดงตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ทราบต้นกำเนิดแน่ชัด กลางแปลงนี้ แสดงเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบปะทะทัพเป็นพื้น เนื่องจากเป็นการจำลองการรบ จึงต้องใช้ผู้ชายเท่านั้นในการแสดงนี้ โขนกลางแปลงนี้ ผู้แสดงเป็นชายล้วน ตัวละครทุกตัวสวมหัวโขน นิยมแสดงตอนยกทัพรบกัน จึงแบ่งผู้แสดงออกเป็นสองฝ่าย ผลัดกันออกมาแสดงดำเนินเรื่อง 2. โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราว เป็นการแสดงบนโรงมีหลังคา ไม่มีเตียงสำหรับตัวโขนนั่ง แต่มีราวพาดตามส่วนยาวของโรง ตรงกับฉาก มีช่องว่างให้ผู้แสดงได้เดินรอบราวแทนเตียง วงปี่พาทย์จะเหมือนกับโขนกลางแปลง แต่วงปี่พาทย์จะตั้งอยู่บนลานที่ยกสูง โดยวงหนึ่งจะอยู่หัวโรง และอีกวงหนึ่งจะอยู่ท้ายโรง 3. โขนหน้าจอ โขนที่เล่นตรงหน้าจอ ซึ่งเขาขึงไว้สำหรับเล่นหนังใหญ่ ในการเล่นหนังใหญ่นั้น มีการเชิดหนังใหญ่อยู่หน้าจอผ้าขาว การแสดงหนังใหญ่มีศิลปะสำคัญ คือ การพากย์และการเจรจา มีดนตรีปี่พาทย์ประกอบการแสดง ผู้เชิดตัวหนังต้องเต้นตามลีลาและจังหวะดนตรี นิยมแสดงเรื่องรามเกียรติ์ 4 โขนโรงใน ได้รับการปรับปรุงผสมผสานระหว่างโขนกับการแสดงละครใน โดยนำเอา ขับร้องเพลง ตามแบบละครใน มาร้องแทรกในโขนด้วย และยังมีการแสดงแบบจับระบำรำฟ้อน เช่นเดียวกันกับละครในด้วย โขนโรงใน ต้องมีโรงสำหรับแสดง และมีฉากเป็นม่านแบบในละครใน การแสดงมีบทพากย์เจรจาแบบโขน และมีการขับร้องแบบละครใน มีเตียงสำหรับตัวแสดงนั่งแบบละครใน เวลาร้องเพลงและบรรเลงปี่พาทย์ต้องมีการตีกรับเป็นจังหวะแบบละครใน 5 โขนฉาก เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อมีผู้คิดสร้างฉากประกอบเรื่องเมื่อแสดงโขนบนเวที คล้ายกับละครดึกดำบรรพ์ ส่วนวิธีการแสดงดำเนินเช่นเดียวกันกับโขนโรงใน แต่แบ่งเป็นชุด เป็นตอน เป็นฉาก และจัดฉากประกอบตามท้องเรื่อง จึงมีการตัดต่อเรื่องใหม่ไม่ให้ย้อนไปย้อนมา เพื่อสะดวกในการจัดฉาก กรมศิลปากรได้จัดทำบทเป็นชุด ๆ ไว้หลายชุด นอกจากนี้แบ่งเนื้อเรื่องให้เป็นตอนเข้ากับฉากแต่ละฉากเท่านั้น ถ้าสถานที่แสดงที่มีที่แสดงที่หน้าม่านได้ เวลาปิดม่านก็อาจจะมีแสดงหน้าม่าน เพื่อเชื่อมเนื้อเรื่องให้ติดต่อกันก็ได้ ผมนายณัฐวุฒิ ศรีอ้วน และนางสาวทิพรส สายสินลำ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ